ครับวันนี้จะมาแนะนำการเปิดเมนูช่วยเหลือพิเศษนะครับในมือถือ OPPO กัน เพื่อใช้ในกรณีปุ่มเปิดพังนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพัง เราสามารถใช้เมนูตัวนี้นะครับ สั่งปิดเครื่องรีสตาร์ทเครื่อง หรือเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในกรณีที่ปุ่มมันพังนะ เราไม่สามารถกดปุ่มได้ เราใช้เมนูตัวนี้แทนนะครับ วิธีการทำยังไงให้ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่า ให้ท่านเลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะ เพราะว่ามันจะอยู่หน้าที่2นะครับ หน้าข้างในนะครับ พอมาตรงนี้ให้กดเข้าที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปตรงนี้หลังจากเข้ามาปุ๊บก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยนะครับ ให้เรามองหาเมนูที่มีชื่อว่าการช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับเนี่ยครับตัวนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับโอเค ทีนี้พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีเมนูย่อยอีกนะครับ ตัวบนสุดเนี่ยจะเป็น Talkback นะ Talkback คือโหมดเกี่ยวกับคนพิการนะครับ ไม่ต้องไปเปิดนะ บางท่านเปิดแล้วปิดไม่เป็นนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าเมนูช่วยเหลือพิเศษนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เนี่ยครับ เมนูการช่วยเหลือพิเศษกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าตรงนี้เลย โอเค พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันจะมีที่ให้เราเปิดนะ ตอนนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ ที่เขาเขียนไว้ ให้เรากดเปิดตรงนี้เลย พอกดเปิดขึ้นมาเขาจะบอกว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษต้องการที่จะดาวตรวจสอบข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดแล้วเนี่ย มันจะไปควบคุมเกี่ยวกับระบบการทำงานของพวกปุ่มอะไรได้ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็คือเป็นเมนูช่วยเหลือพิเศษนั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วมันจะโผล่รูปคนขึ้นมาข้างล่างตัวเนี้ยลองกดเข้าไปดูเนี่ยครับ มันจะมีเมนูต่างๆขึ้นมา ถึงแม้เราจะออกหน้าแรกก็ยังโผล่อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปปั๊บ เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเราสามารถสั่งปิดเปิดได้ สั่งเพิ่มเสียงลดเสียงได้ อาจจะลองเพิ่มเสียงให้ดูนะครับ ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับแสงสว่างตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยเพิ่มแสงใช่ไหมนะครับ หรือสั่งล็อกหน้าจอก็ได้นะครับลองเข้าเมนูเปิดปิดเครื่องครับ เนี่ยครับเห็นไหมเหมือนกับเรากดปุ่มเปิดแช่เลยนะครับ เราสามารถสั่งรีสตาร์ทได้นะครับ สั่งปิดเครื่องได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเมนูนะ ใช้ในกรณีปุ่มเปิดพังนะครับ หรือปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพังนะครับ บางท่านบอกว่าแล้วถ้าแบบนั้นเราจะเปิดเครื่องได้ยังไง การเปิดเครื่องแบบไม่ใช้ปุ่มเปิดผมได้สอนอยู่นะครับ กรณีปุ่มเปิดพังนะ เดี๋ยวจะวางคลิปให้ดูใต้คลิปนี้นะสำหรับท่านไหนที่ปุ่มเปิดพังแล้วเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาแล้วก็ใช้เมนูตัวนี้นะครับ ช่วยในการสั่งรีสตาร์ทก็ได้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง นะ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราเปิดใช้เมนูตัวนี้มันจะช่วยถนอมปุ่มนะครับ ถนอมปุ่ม ก็คือเราไม่กดปุ่มบ่อย ปุ่มมันก็ไม่พังง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่อยากกดปุ่มเนาะก็ใช้เมนูพิเศษตัวนี้ได้สบายเลย นะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ สำหรับมือถือรุ่นอื่นนะครับ ของ samsung ของ vivo นะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะ โอเค หลังจากที่เราสั่งรีสตาร์ทเสร็จมือถือก็จะยังอยู่ในโหมดนี้เหมือนเดิมนะครับ จะยังอยู่ นะ จนกว่าเราจะไปสั่งปิดนะครับ จนกว่าเราจะไปสั่งปิด ถ้าจะจับภาพหน้าจอก็ได้นะ เห็นไหมมันจะมีเมนูจับภาพหน้าจอนะครับ เนี่ยเขาตั้งค่าด้านบนก็ได้ นะครับ เนี่ยจับภาพหน้าจอจะเป็นตัวนี้ กดเข้าไปปั๊บมันก็จะจับภาพหน้าจอให้เห็นไหม นะครับ ทีนี้ถ้าอยากปิดการใช้งานล่ะ ไปตรงไหน ท่านเห็นรูปคนไหม เนี่ยครับ กดเข้าตัวนี้เลย การตั้งค่า ก็เข้าที่เดิมแหละ มันเป็นเมนูลัดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเมนูช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็ไปปิดการใช้งานลงได้นะ ถ้าเราอยากปิดก็ทำตามนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะหายไป นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ปุ่มเปิดพังนะครับ สวิตช์พัง สวิตช์เพิ่มเสียงลดเสียงพัง ก็ใช้เมนูตัวนี้มาช่วยนะครับ ซึ่งมันถูกซ่อนอยู่นะ หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ